สวัสดีแฟนๆ ห้าสิบสี่นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟอัครเดชเถียนทองนะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอท่านผู้ชมนะผมช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่านะฮะผมก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านเนี่ยเริ่มอยากจะเปลี่ยนรถแล้วนะฮะจากรถเก๋งจากรถ เจ็ดที่นั่งมาเป็นรถกระบะหรือว่าเป็นรถคันที่สองคันที่สามนะครับผมวันนี้ผมก็มีมาให้คุณเลือกอีกหนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า TOYOTA REVO สี่ประตูเกียร์อัตโนมัติยกสูงคันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็นหน้า Minor Change แล้วหน้าก็จะหล่อขึ้นดูสวยขึ้นนะผมหลายๆท่านชอบโมเดลนี้มากกว่าโมเดลใหม่อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่า ดีไซน์แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะผมไลฟ์สไตล์แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะผมคันนี้เนี่ยเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นรุ่น Double Cab สองจุด สี่ E PRERUNNER เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไปนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมในส่วนของราคาจำหน่ายนะผมคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะผมท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่งนะฮะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าฟรีดาวน์นะผมสำหรับท่านที่มีเครดิตอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นผ่อนบัตรเครดิตผ่อนโทรศัพท์มือถือผ่อนตู้เย็นทีวีนะผมและผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีประวัติล่าช้าไม่มีค้างชำระคุณจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะผมหรือท่านใดที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนอะไรเลยนะครับผมไม่เคยมีไม่เคยผ่อนนะฮะคุณก็ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดได้เยอะมากๆและผ่อนต่อเดือนนะครับผมผ่อนต่อเดือนถ้าคุณผ่อนหกปีนะฮะใช้เงินดาวน์ สองหมื่น นะผ่อนหกปีคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพราะว่ามันแล้วแต่ธนาคารแล้วแต่เรทดอกเบี้ยแต่ละเจ้าด้วยเนาะอ่าก็ประมาณนะครับผมไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็ผ่อนสบายๆนะสำหรับกระบะสี่ประตูยกสูงคันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปตามชมนะผมว่าภายนอกสภาพเป็นอย่างไรนะครับผม อย่างที่บอกนะผมคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้านะผมอาจจะยังมอมแมมอยู่อาจจะมีคราบโคลนคราบขี้ฝุ่นคราบอะไรก็แล้วแต่นะผมมันเกาะอยู่ตามตัวรถนะฮะอันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถเพิ่งเข้านะผมยังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าผมเก็บงานแล้วทำความสะอาดแล้วเก็บสีขัดเคลือบลบริ้วรอยอะไรหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่รู้เลยว่า รถดั้งเดิมเนี่ยที่มันเข้ามาใหม่สภาพเป็นอย่างไรผมถึงชอบพาท่านผู้ชมมาชมรถเพิ่งเข้านั่นแหละนะครับผมคุณจะได้ชมรถเข้าใหม่พร้อมกันนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูนะผมในส่วนของด้านนอกนะฮะด้านนอกของเขานะผมการดีไซน์อย่างที่บอกไปเป็นรุ่น Minor Change ดีไซน์ก็จะดูดุดันขึ้นดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะผมในปีโมเดล สองพั พันสิบห้า นะเริ่มแรกของเขาอะเนาะหน้าตาของเขาอาจจะดูโบราณไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าพอมา Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ไปปลายปีนะครับผมก็จะเป็นหน้านี้ดูสวยขึ้นนะดูหล่อมากๆนะผมอย่างกระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังแบบว่าใช้สองวัสดุนะครับผมเป็นโครเมียมตกแต่งด้วยสีดำเงานะก็ดูหล่อขึ้นนะผมแล้วก็กันชนด้านหน้าก็มีการออกแบบใหม่กรอบไฟตัดหมอกดูทันสมัยมากขึ้นนะครับผมนี่ก็มีไฟตัดหมอกให้นะกรอบก็จะเป็นสีดำเงาพร้อมขอบที่มันเป็นโครเมียมเล็กน้อยนะครับผมการดีไซน์ก็ดูสวยในส่วนของไฟหน้า รุ่น E นะฮะกับรุ่น J พัทเนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะผมหลอดไส้ก็ราคาถูกนะฮะเปลี่ยนหลอดทีก็ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเป็นรุ่น E พัทขึ้นไปนะฮะ E พัทก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี นะครับผมอ่าอันนี้ก็อาจจะดูแบบไม่สวยนะฮะอาจจะดูไม่สวยพูดตามตรงเลยนะผมแต่เน้นการดูแลรักษาที่ถูกนะครับผมนี่ก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเป็น multi reflector นะครับผมอ่าด้านหน้าสีสันเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากันชนด้านหน้านะครับ ผมเคยบอกไว้แล้ววิธีสังเกต Revo ด้านหน้าเนี่ยถ้ากันชนมันเงานะฮะแสดงว่าเคยทำสีมาแต่ถ้าเป็นสีเดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะเหมือนเปลือกส้มนะผิวสัมผัสมันจะเหมือนเปลือกส้มอันนั้นคือของเดิมโรงงานอาจจะไม่เงามากนะผมอ่าแต่อันเนี้ยเก็บสีมาแล้วนะฮะดูออกเลยนะผมกันชนหน้าสีเงานะผมฝากระโปรงก็น่าจะเคยเก็บมาแล้วแหละนะแต่ว่าไม่มีชนหนักหรอกนะเดี๋ยวค่อยตามไปดูในส่วนของโครงสร้างนะผมอ่ะนี่คือด้านหน้าของเขานะผมถัดมาที่ด้านข้าง นะครับผมด้านข้างก็สวมใส่ล้ออัลลอยนะครับนี่ เป็นล้ออัลลอยของเดิมนะฮะไม่ได้แต่งอะไรขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมซีรีส์ยางที่ใส่นะตอนนี้ก็ สอง หก ห้า หก ห้า สิบเจ็ด นะครับผมก็เป็นซีรีส์ของรถกระบะทั่วไปนะครับผมในส่วนของช่วงล่างนะช่วงล่างเนี่ย Revo นะครับผมแนะนำนะท่านใดที่อยากจะได้ช่วงล่างที่มัน แน่นหนึบนะฮะก็ต้องไปทำช่วงล่างใหม่นะครับผมเพราะว่าช่วงล่างดั้งเดิมของเขาเนี่ย อาอาการเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยอาจจะมีลมมันดันใต้ท้องรถแล้วมันอาจจะล่อนอาจจะย้วยนิดนึงนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นของเดิมของเขาก็ไม่เน้นขับเร็วขับเร็วนะไม่เน้นขับเร็วนะผมอ่าแต่ถ้าจะต้องการขับเร็วต้องการความ firm ก็ไปเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับผมในส่วนของราคาการเซ็ตก็แล้วแต่ร้านนะฮะก็ลองเลือกหาร้านดูแล้วกันนะผมว่าอุปกรณ์การแต่งช่วงล่างของ Revo เนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมลองไปศึกษาดูนะครับผมผ่านขึ้นมาด้านบนนะฮะกระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียม นะเป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะฮะในตัวนะครับผมพับเก็บไฟฟ้านะปรับองศาทิศทางไฟฟ้านะผมมือจับก็เป็นโครเมียมแล้วส่วนใหญ่การตกแต่งจะเป็นโครเมียมเนาะอ่าก็จะเน้นเงาเงาแววแววนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ดูไม่โล้นนะผมแต่ถ้าเป็นสีดำเงามันจะดูสวยมันจะดูดุแต่ว่าเขาก็สงวนไว้ให้กับล็อกโคนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็เป็นมือจับโครเมียมนะผมมีเจ้าของเดิมก็ใส่ตัวกันหลุมมันเป็นรอยนะครับเป็นโครเมียมเข้าชุดกันนะครับผมมีกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วนะก็ต้องไปติดตั้งเพิ่มด้านล่างก็มีบันไดนะผมเป็นบันไดสีดำนะเป็นบันไดสีดำที่เข้ากับ ตัวรถนะฮะเข้ากับตัวรถได้สวยงามนะครับผมไม่ได้เหมือนกับสมัยนุสมัยก่อนนะฮะที่เป็นสแตนเลสเนาะมันก็ดูโบราณนะครับนี่เป็นพลาสติกทั้งอันเลยนะฮะด้านในก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับผมนะด้านข้างสีสันก็ถือว่าเรียบร้อยนะฮะถือว่าเรียบร้อยนะผมริ้วรอยต่างๆนี่ก็เหมือนกับเก็บงานมาแล้วนะฮะริ้วรอยก็แทบจะไม่มีเลยอาจจะมีเล็กน้อยเท่านั้นนะเป็นขนแมวบางๆนะฮะเดี๋ยวขัดเคลือบให้นะผมแล้วก็ด้านท้ายก็มีคำว่า PRERUNNER ติดมาบอกบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นยกสูงนะผมถัดมาที่ด้านท้ายกันต่อนะฮะ ด้านท้ายไฟท้าย ไฟท้ายยังเป็นหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับผมอ่ะนี่ก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะเน้นการดูแลรักษาที่ถูกนะผมเราท่องคำนี้ไว้นะฮะเน้นการดูแลรักษาที่ถูกเพราะหลอดหลอดนึงเนี่ยสำหรับไฟท้ายนะฮะหลอดหลอดนึงราคาเนี่ยบอกเลยว่าหลักสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะไปหาตามร้านอะไหล่เนาะหลอดละสิบ ยี่สิบบาทไม่เกินนี้นะผมอ่ะก็เนี่ยคือการดูแลรักษาของเขานะผมโคมเนี่ยสมมุติถ้ามีการแตกนะฮะมีการกระแทกมีแตกมีร้าวอยากเปลี่ยน ก็ราคาถูกไม่แพงคู่หนึ่งนะฮะคู่หนึ่งเนี่ย ถ้าไม่เอาของแท้นะคู่หนึ่งก็ประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับผมไม่เกิน สองพัน บาทนะสำหรับโคมไฟท้ายนะครับผมนี่ก็ถือว่าถูกมากๆนะด้านท้ายออปชั่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็มีแค่โลโก้ติดตั้งมานะผม TOYOTA Hilux รุ่น E นะฮะเป็น Hilux Revo บันไดด้านท้ายนะครับผมเป็นสแตนเลสไม่มีบุบนะนี่ไม่มีการชนกระแทกจนบุบอะไรพวกนี้นะฮะสภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะผมนะนี่คือในส่วนของภายนอกนะผมเดี๋ยวถัดไปเราไปดูภายในกันต่อครับ เรามาดูภายในนะผมเริ่มจากด้านท้ายนะฮะด้านท้ายของเขานี่นะพื้นที่การนั่งโดยสารก็ตามสไตล์รถกระบะนะผมพนักพิงก็จะชันๆหน่อยนะผมวัสดุที่หุ้มเบาะเป็นผ้านะครับผมผ้าในที่นี้ก็คือเป็นผ้าที่ทำลวดลายมานะเป็นร่องๆเซาะร่องมานะผม ข้อดี มันกันตัวเราลื่นไถลมันจะยึดเกาะลำตัวเราให้อยู่กับเบาะอันนี้คือข้อดีข้อด้อยดูแลรักษายากมากนะครับผมต้องถอดไปซักต้องตากแดดนะฮะต้องเอาแปรงลงขัดนะการดูแลรักษาจะค่อนข้างยากต้องเข้าคาแคร์อย่างน้อยเดือนละครั้งเพื่อความสวยงามของรถยนต์นะผมแต่คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นรถเพิ่งเข้านะผม เจ้าของเดิมนะฮะจากการใช้งานจากสภาพที่ผมเห็นนะ ใช้งานในถนนที่เป็นดินลูกรังนะผมส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่จะใช้ในทางดินลูกรังเพราะว่าคราบฝุ่นแดงเนี่ยเยอะมากนะฮะพรมรองพื้นนะฮะเบาะนะครับผมเป็นฝุ่นแดงๆนะผมตามที่เราใช้งานต่างจังหวัดนั่นแหละนะผมค่อนข้างเยอะนะฮะสันนิษฐานเลยนะฮะคันนี้ใช้งานต่างจังหวัดนะผมอันนี้ก็บอกกล่าวกันให้ฟังกันนะผมเวลาคุณไปดูรถที่อื่นนะฮะก็คอยสังเกตจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะบ่งบอกว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานลักษณะไหนมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งที่เบาะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นพื้นที่การนั่งโดยสารนะครับผมวิธีการขึ้นลงของ Toyota Revo ก็ทำได้ง่ายๆเขามีมือโหนให้สองที่มือจับมือโหนเห็นไหมด้านบนนะเป็นแบบฟิกเอาไว้เลยไม่ได้เป็นแบบซ่อนนะฮะด้านข้างตรงเสา B เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวามีที่มือจับมือพยุงนะครับผมนะวิธีการขึ้นก็เหยียบบันได แล้วก็ก้าวขึ้นมานะครับผมนะ พื้นที่การนั่งโดยสารนี่ครับผมประมาณนี้เลยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับพื้นที่ขานี่นะพื้นที่ขามีให้ขยับขาได้นะครับผมเนี่ยขยับขาได้พื้นที่ศีรษะมีให้เล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยเท่านั้นนะผมมีที่วางแขนตรงกลางนี่ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำนะครับผมอ่ะก็สามารถวางได้นะก็เวลานั่งก็จะชันๆหน่อยนะด้านหลังเนี่ยคือถ้าเดินทางไกลๆนะครับผมเดินทางไกลๆอาจจะต้องจอดแวะพักกันบ้างถ้านั่งเดินทางไกลๆเลยอย่างกรุงเทพนครสวรรค์อย่างเงี้ยนะฮะอย่างน้อยมีสามชั่วโมงอย่างต่ำนะสามชั่วโมง ลงรถทีนี่คือแบบปวดหลังเลยนะต้องแวะพักตามจุดแวะพักบ้างนะผมถ้านั่งยาวๆแบบนั้นน่ะคือคุณจะต้องนั่งมาราธอนนะนะนั่งหลังขดหลังแข็งเลยนะผมเพราะว่าเบาะมันไม่เหมือนรถเก๋งมันไม่เหมือนรถ เอส ยู วี ไงนะมันค่อนข้างชันนะผมอันนี้ก็แนะนำกันนะครับผมอ่ะพื้นที่ประมาณนี้ด้านหน้าก็จะมีที่แขวนกับข้าวนะฮะ รับน้ำหนักได้สี่กิโลนะผมทั้งสองเบาะเลยนะผมมีช่องใส่เอกสารนะกระเป๋าใส่เอกสารใส่ของเนาะไม่มีปลั๊กเอาเลทให้นะฮะแอร์ก็ไม่มีนะครับผมนี่ต้องใช้แอร์จากด้านหน้าก็ต้องอาจจะเปิดแรงหน่อยนะครับผมนะด้านหลังเนาะประมาณนี้นะฮะพื้นที่ประมาณนี้โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะผมเริ่มจากที่ตัวเบาะที่ผมนั่งอยู่นะผมตัวเบาะเนี่ยเป็นวัสดุแบบเดียวกับด้านหลังแหละเป็นเบาะผ้านะฮะทำเซาะร่องมาทำลวดลายให้มันดูสวยงามดูพรีเมียมนะฮะอย่างที่บอกไปมันจะดูแลรักษายากแต่ว่าข้อดีก็คือมันจะยึดเกาะลำตัวเราค่อนข้างดีนะผมตัวเบาะเนี่ยผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะแต่สภาพเบาะยังใหม่มากนะผมฟองน้ำไม่มีเสียรูปทรงนะฮะวัสดุที่หุ้มไม่มีขาดไม่มีด้ายปรินะผมเจ้าของเดิมดูแลรถค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะฮะรักษาตัวเบาะได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอาจจะมีรอยยับเล็กน้อยที่ผ่านการใช้งานมานะผมผ่านการกดทับมานะฮะแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะผมตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะผมแต่ว่าโดยรวมแล้วสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับผมว่ามีอะไรให้บ้างในรุ่น Revo Double Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER เกียร์อัตโนมัตินะครับผมเริ่มจากที่ฝั่งคนขับนะฮะฝั่งคนขับของรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยก็พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยจะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะผมหุ้มหนังมานะนี่ขนาดไม่ใช่รุ่นท็อปนะเขายังให้หนังมาเลยนะผมแต่ก็เป็นหนังเกรดที่ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ก็ยังดีนะที่หุ้มหนังมานะผมตัดเย็บด้วยด้ายนะครับผมงานค่อนข้างโอเคแน่นหนานะผมจับสัมผัสก็อยู่ในระดับที่ปานกลางนะฮะจับสัมผัสค่อนข้างดีนะผมด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นควบคุมเครื่องเล่นนะฮะ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายโทรศัพท์นะผมหรือว่าจะเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้นะฮะอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีอยู่แค่ปุ่มเดียวเท่านั้นก็คือปุ่มในส่วนของดูข้อมูลการขับขี่ข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองนะผมจะอยู่ทางด้านขวานะผมแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะ Cruise Control นะฮะหรือว่าปุ่มควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะในรุ่นท็อปรุ่น G เนี่ยจะไม่มีในรุ่น E นะเพราะว่าหน้าหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาไม่ได้เป็นหน้าจอ เอ่อ ที เอฟ ที นะฮะเหมือนรุ่นท็อปนะผมถ้ารุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอใหญ่นะเหมือน Fortuner นะฮะแต่ว่าในรุ่น E เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแค่หน้าจอดิจิตอลธรรมดานะครับผมนะในส่วนของไฟหน้า ระบบเปิดปิดอัตโนมัติไม่มีมาให้นะเป็นแบบ manual นะครับผมมีแค่ไฟตัดหมอกให้นะผมด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนนะผมในส่วนของการสตาร์ทรถยังเป็นกุญแจอยู่นะเป็นกุญแจเสียบนะฮะเป็นแบบมีดพับเนาะเสียบบิดสตาร์ทนะผมก็อันนี้ก็กันลืมนะฮะกันหลงลืมกุญแจนะผมบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้ว่านะบางท่านขี้ลืมอ่ะนะเป็นกุญแจแบบ push start นะแล้วลืมนะฮะลืมกุญแจกูวางไว้ไหนในรถอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่แบบนี้ไม่มีทางลืมแน่นอนนะฮะอ่ะถัดมาที่หน้าปัดเรือนไมล์นะผมก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะเป็นมาตรวัดรอบวัดความเร็วนะเป็นเข็มนะผมดูง่ายๆนะผมมีไฟแสดงสถานะความผิดปกติอยู่ตรงกลางนะครับผมนะแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลนะอยู่ทางด้านล่างนะผมถัดมาที่ตรงกลางนะครับผมตรงกลางเนี่ยด้านบนนะฮะจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะแล้วก็ช่องแอร์ซ้ายขวานะผมถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงมือพอดีเลยนะผมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็กดได้ทันทีนะครับผมอ่านี่ก็คือนาฬิกาดิจิตอลของเขานะลงมาเป็น front เครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องเล่นสองดินแต่ว่าเป็นระบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธนะผมเครื่องเล่นตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะฮะคุณจะเปิดเพลงผ่าน YouTube แล้วก็ให้มันออกลำโพงก็ได้นะฮะหรือว่า จะต่อบลูทูธเพื่อรับสายโทรศัพท์ก็ทำได้นะผมแต่ว่าไม่มีหน้าจอนะหน้าจอแบบสัมผัสไม่มีนะฮะเป็นแค่หน้าจอดิจิตอลธรรมดาที่อยู่ตรงกลางตรงนี้อาจจะดูโบราณไปนิดนึงนะผมแต่ก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Toyota Revo เนี่ยค่อนข้างเยอะนะจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วก็ได้นะผมหรือว่าจะเป็นระบบของตัว Pioneer ก็ได้นะผมหรือว่าจะเป็นของ Sony อะไรก็แล้วแต่นะครับผมชอบแบรนด์ไหนก็เปลี่ยนแบรนด์นั้นหรือชอบระบบปฏิบัติการไหนก็เปลี่ยนเป็นแบบนั้นนะผมแต่ถ้าติดรถมาจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม แบบนี้นะผมดีไซน์ค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยส่วนตัวผมโอเคเลยนะผมทำช่องอะไรต่างๆมาค่อนข้างที่จะเข้ารูปเข้าทรงกับคอนโซลด้านหน้านะผมลงมาด้านล่างนะฮะก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมเป็นแบบ manual นะฮะถัดลงมาอีกก็จะเป็นหลุมวางแก้วน้ำแล้วก็มีปลั๊ก outlet ให้ด้านซ้ายด้านขวานะผมเป็นสองช่องนะลงมานะผมในส่วนของเกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะฮะก็สามารถที่จะใส่ sport mode แล้วก็บวกลบเกียร์ได้นะครับผมนี่ที่เกียร์เนาะก็จะมีให้นะครับผมด้านขวานะฮะจะเป็นโหมดการขับขี่นะมีให้เลือกสองโหมดเน้นประหยัดก็ Eco เน้นสมรรถนะตัวรถก็ Power นะมีให้เลือกสองโหมดนะครับผมลงมาอีกเป็นเบรกมือแล้วก็หลุมใส่ของที่พักแขนบุนุ่มนะแล้วก็เป็นวัสดุหุ้มมาก็คือแบบเดียวกับเบาะนะเป็นผ้าด้านในไม่มีอะไรเป็นกล่องใส่ของธรรมดานะถัดมาที่ฝั่งคนนั่งข้างนะครับฝั่งคนนั่งข้างเนี่ยก็จะมีไฟแสดงสถานะของระบบถุงลมนิรภัยนะผมเวลาเราต้องการใส่ baby seat นะฮะเป็นเบาะเด็กเนาะด้านหน้านะผมเขาจะมีแจ้งเตือนนะฮะว่าห้าม ใส่แบบไหนนะผมคือด้านหน้าไม่เหมาะกับการใส่ baby seat หรอกนะเขาจะขึ้นเตือนเอาไว้นะผมป้องกันนะกันเราหลงลืมเนาะแล้วก็มีกล่องเย็นนะครับผม มี cool box ให้ด้านในเนี่ยก็คือจะใช้ลมแอร์เป่าเข้ามาในกล่องนะฮะเวลาเราซื้อน้ำจากร้านที่มันไม่เย็นมากนะผมเอามาใส่ในกล่องนี้นะอุณหภูมิน้ำก็ก็จะต่ำลงก็จะทานอร่อยขึ้นนั่นเองนะผมจะได้ไม่ร้อนมากนะฮะมันก็จะมีช่องแอร์เป่าออกมาเนาะด้านล่างก็จะเป็นกล่องใส่ของธรรมดาไม่มีอะไรนะผมอ่ะซ้ายขวาที่เสาเนี่ยก็จะมีมือจับมือโหนเนาะด้านบนมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างแล้วก็ที่บังแดดมีกระจกแค่ด้านเดียวด้านซ้ายด้านขวาไม่มีนะด้านขวาไม่มีกระจกนะครับผมกระจกตัดแสงด้านหลังก็เป็นแบบก้านนะฮะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากเหมือนรุ่น top top นะรุ่น G รุ่น Rocco อะไรพวกนี้เนาะก็จะเป็นแบบ manual ซะส่วนใหญ่นะผมเน้นดูแลรักษาง่ายวัสดุการตกแต่งก็จะเป็นแบบ hard top แข็งๆเป็นพลาสติกขึ้นรูปกัดลายพวกนี้นะผมก็เน้นการดูแลรักษาที่ง่ายสะดวกนะผมเน้นการใช้งานเป็นหลักนะฮะอ่ะเดี๋ยวส่วนถัดไปเรามาดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อนะผมตามไปที่ห้องเครื่องครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมนี่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบนะครับผม ก็เป็น วี เอ็น Turbo ตาม TOYOTA เขาเลือกเขาเลือกใช้นะครับผมก็เรียกเทคโนโลยีแต่ละแต่ละเจ้าเรียกไม่เหมือนกันนะฮะอย่างนิสสันก็ วี จี Turbo อย่าง TOYOTA ก็ วี เอ็น Turbo นะฮะ อ่ามันก็แล้วแต่เลือกนะครับผมแล้วแต่เรียกนะอ่ะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะผมรหัสเครื่องก็ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับผมถ้าเป็นรุ่นยกสูงนะฮะแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับผมถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้แรงบิดจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะถ้าจำไม่ผิดนะสามร้อยแปดสิบนะครับผมอ่ะมันก็จะต่างกันในส่วนของแรงบิดนะครับผมในส่วนของเกียร์นะฮะคันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติหก speed นะเป็นเกียร์ เอ ที เอฟ ดูแลง่ายทนทานนะครับผมอายุการใช้งานยาวนานนะผมเพียงแค่คุณเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะของเขานะผมก็ใช้งานจนจนคุณเบื่อเอางี้ดีกว่าใช้งานจนคุณเบื่อเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ดูแลง่ายไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะฮะคุณก็สามารถซ่อมได้จะเป็นอู่ข้างทางจะเป็นตามปั๊มต่างๆเนี่ยสามารถที่จะซ่อมบำรุงเจ้า Toyota Revo ได้เพราะว่าอะไหล่มันเยอะเยอะมากนะผมหรือว่าไม่มั่นใจอู่ก็ศูนย์บริการทั่วประเทศนะฮะเขามีให้ตามรายทางเยอะมากนะผมไม่ว่าคุณจะลงใต้ขึ้นเหนือไปอีสาน ศูนย์บริการเขาเยอะมากจริงนะแบรนด์เนี้ยเออนะฮะผมก็ไม่ต้องกังวลนะฮะอ่ะทีนี้ถัดมา ในส่วนของโครงสร้างนะผมโครงสร้างของคันนี้นะผมต้องบอกกันนะคันนี้เนี่ยรถมันเพิ่งเข้าขอย้ำกันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยผมขายสภาพนี้เหรอนะฝุ่นเยอะขนาดนี้คุณกล้าขายเหรอนะจริงๆแล้วเนี่ยผมพามาดูรถเพิ่งเข้านะฮะก่อนก่อนที่คุณจะมาซื้อเนี่ยเราต้องเก็บงานทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะผมคุณมาเห็นทีสภาพจะเหมือนรถใหม่เลยนะต้องบอกก่อนนะสภาพจะเหมือนรถใหม่จริงๆแต่ผมอันนี้คือสภาพเพิ่งเข้ามานะฮะห้องเครื่องก็อย่างที่เห็นเลยฝุ่นแดงแม่งเต็มเลยฝากระโปรงเห็นไหมฝุ่นแดงเนี่ย เกาะเต็มไปหมดเลยจากเจ้าของเดิมก็อย่างที่บอกไปเมื่อภายในนะฮะคันนี้น่าจะใช้งานในทางลูกรังเป็นหลักนะผมฝุ่นแดงๆมันจะเยอะหน่อยนะครับผมโครงสร้างเนี่ยเดิมนะฝากระโปรงไม่เคยถอดแก้มด้านข้างไม่เคยถอดคานหน้าสวยๆนะผมตาสัญลักษณ์ซ้ายขวายังอยู่นะคำว่า L คำว่า R นะยังคมชัดอยู่ไม่มีการพ่นสีไม่มีการ ไร้สีนะครับผมคือสภาพเนี่ยเดิมๆนะนี่คือของเดิมไม่มีการชนกระแทกแน่นอนนะฮะอ่ะทีนี้ถัดมาด้านข้าง มาดูที่ประตูกันบ้างนะครับผม ประตูนี่เดี๋ยวจะดึงขอบยางให้ดูนะฮะ ดึงลงมานะผมคุณก็จะเห็นในส่วนของเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คอาร์คไฟฟ้านะไอ้กลมๆเนี่ยตามขอบๆนะฮะ สภาพยังคมชัดอยู่นะฮะคมชัดมากนะผมสติกเกอร์ข้างประตูนะบานพับหัวน็อตที่ยึดกับบานพับไม่มีรอยถลอกนะฮะคันนี้เนี่ยสภาพสวยมากๆเนี่ยเห็นปะกรต่างๆนะครับผมเนี่ยสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะอ่ะเนี่ยซอกประตูซอกประตูนะสภาพเดิมนะฮะอ่ะทีนี้มาดูบานท้ายบานท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับผมดูเหมือนบานหน้าเลยนะฮะดูให้ครบทั้งสี่บานนะซ้ายขวานะ อ่านี่ครับผมหรือยางกันเสียงลงมากันลมลงมานะฮะคุณก็จะเห็นโครงสร้างของเขาคร่าวๆนะครับผมนี่นะเม็ดอาร์คนะครับผมรอยแผ่นเหล็กที่ทับซ้อนกันนะฮะเนี่ยยังคมชัดอยู่นะครับผมสีภายนอกภายในเป็นเฉดเดียวกันนะครับผมเป็นเฉดเดียวกันนะฮะคือถ้าเอาไฟฉายนะฮะที่มีลูเมนสูงๆมาส่องเนี่ยคุณจะเห็นประกายของเม็ดสีนะฮะประกายเม็ดสีมันจะเท่ากันหมดนะครับผมจะไม่มีการทำใหม่เนาะเนี่ยสภาพเดิมไม่มีการชนกระแทกด้านข้างแน่นอนนะผมสติกเกอร์ ล็อกเด็กก็ที่บานประตูยังอยู่นะบางทีเนี่ยไปเปลี่ยนประตูมาไม่มีนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะครับผม ไอ้กระบะท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนได้เราก้มดูด้านล่างดีกว่านะผมเพื่อความชัวร์นะฮะดูด้านล่างดูเชสซีนะผมนี่ดินยังเยอะอยู่เลยนะฮะนี่คือสภาพเดิมๆเลยดิบๆเลยนะนี่นะเชสซีนะผมดูร่องรอยการตัดต่อเชื่อมต่อรอยสนิมรอยผุนะฮะผมคันนี้ไม่มีผุนะไม่มีผุนะผมเพียงแค่มันมีคราบขี้โคลนเยอะไปหน่อยนะฮะกันชนด้านล่างนะผมเนี่ยกันชนยังตรงๆอยู่นะไม่มีร่องรอยการชนกระแทกชนเบาชนหนักไม่มีเลยนะฮะสภาพดีมากๆนะผมอ่ะ นี่นะคือสภาพเดิมๆของเจ้ารถยนต์คันนี้นะผมโครงสร้างเดิมอันนี้คุณไม่ต้องกังวลเครื่องยนต์ยังใช้งานได้ดีอยู่เกียร์ใช้งานได้ดีอยู่นะผมเหลือแต่ทำความสะอาดเก็บความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตรวจเช็คระบบอีกรอบหนึ่งนะผมแล้วก็ส่งมอบให้คุณลูกค้านั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ารถกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถกระบะสี่ประตูคันนี้นะผมเป็นแบรนด์ TOYOTA นะฮะรุ่น Hilux Revo ยอดนิยมของคนไทยนะผมดูแลง่ายๆนะคันนี้ไม่ได้เน้นออปชั่นอะไรมากเน้นการดูแลรักษาเน้นการใช้งานนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกมีเพียงพอต่อการใช้งานไม่ได้มีแบบหรูหราไม่ได้แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนรุ่นท็อปรุ่น G อะไรพวกนี้นะฮะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้นะผมใช้งานทั่วไปนะฮะเน้นการใช้งานเน้นการดูแลรักษาที่ถูกนะผมอะไรที่มันทันสมัยมากๆการดูแลรักษาย่อมจะสูงตามนะครับผมออปชั่นยิ่งเยอะการดูแลรักษาก็ยิ่งสูงนะผมอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนนะผมแต่สำหรับตัวผมนะออปชั่นบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะอย่างที่ใส่เข้ามาอย่าง cruise control เนี่ยคือ ผมเคยใช้รถที่มี cruise control อยู่ประมาณ สอง สัปดาห์ ผมไม่ได้แทบไม่ได้ใช้ cruise control เลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมอันนี้ก็บอกกล่าวให้ฟังนะฮะอ่ะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาท รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมหรือว่าจะมาทดลองขับมาลองสัมผัสดูมาลองนั่งมาลองเหยียบคันเร่งดูนะผมที่โชว์รูม ห้าสิบ วัดถนนราชพฤกษ์ได้ทุกวันเปิดบริการทุกวันนะแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะฮะมาชมได้ตลอดเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมันมานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม